สวัสดีค่ะเพื่อนๆแฟนคลับของครูปุรีทุกคนนะคะ คิดถึงทุกคนนะคะ ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้ออกไปไหน ก็คือวันนี้ทำ plan นะคะทำงานตามที่ได้รับมอบหมายนะคะทำงานเสร็จแล้วก็อยู่ทั้งวันจนกระทั่งถึง บ่ายสามสี่โมงนะคะ แต่พรุ่งนี้ก็คือจะออกไปข้างนอกนะคะ พรุ่งนี้ก็ต้อง เรียกว่าไปดูแล้วก็ไปอาจจะถ้าได้ออกเช้านะคะ ก็จะถ่ายบรรยากาศตอนเช้าให้ให้ดูด้วยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะครูปุรีขอบคุณแฟนคลับผู้ติดตามทุกคนนะคะ ที่คอยสนับสนุนให้กำลังใจนะคะ บางวันครูปุรีก็ ลงคลิปน้อย อาจจะลงวันหนึ่งคลิปสองคลิปอย่างเงี้ยก็คือไม่ไม่ได้ลงเยอะนะคะ ในช่วงที่มีภารกิจนะคะ แต่ก็ไม่ได้ห่างหายไม่ได้ว่างเว้นนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ยังคงกดดูกดเอ่อเรียกว่ากดติดตามนะคะ ดูคลิปที่เราเคยลงไว้แล้วก็กดคอมเมนต์ให้กำลังใจพูดคุยในนั้นนะคะครูปุรีก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะคะ แล้ววันนี้ก็มาทานปลาส้มนะคะอันนี้เป็นปลาส้ม ตัวใหญ่มากนะคะเรียกว่าเป็นการถนอมอาหารของภูมิปัญญาชาวบ้านจะมีกระเทียมมีข้าวเหนียวนะคะ นะคะ ใส่แล้วก็เกลือนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นเครื่องเคียงนะคะ มีมะนาวมีพริกมีกระเทียมนะคะ ข้าวกำลังหุงอยู่เดี๋ยวทานด้วยกันนะคะ